รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษาทุกๆคน พบกับครูราชสวัสดิ์ครูกศนตำบล ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไชโย สังกัดสำนักงานกศนจังหวัดอ่างทอง วันนี้เราก็มาศึกษาเรียนรู้กันในรายวิชา ทักษะการพัฒนาอาชีพ อชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบทที่ เจ็ด โครงการพัฒนาอาชีพในสาระการเรียนรู้โครงการพัฒนาอาชีพเป็นการจัดกิจกรรม เพื่อนำสู่การปฏิบัติโดยมีการกำหนดรายละเอียดอย่างมีระบบและมีความสัมพันธ์ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ทำทำไมและหวังผลอะไรเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนดไว้ในตัวชี้วัดที่หนึ่งนะครับอธิบายความสำคัญของการทำโครงการพัฒนาอาชีพ อันที่สองการเขียนโครงการอันที่สาม เขียนแผนปฏิบัติการอันที่สี่การตรวจสอบนะครับความถูกต้องและความเหมาะสม ในขอบข่ายเนื้อหาเรื่องที่หนึ่งความสำคัญของโครงการ ในเรื่องที่สองขั้นตอนการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพขั้นตอนที่สามการเขียนแผนปฏิบัติการในเรื่องที่สี่การตรวจสอบโครงการพัฒนาอาชีพครับ เรื่องที่หนึ่งความสำคัญของโครงการพัฒนาอาชีพความหมายของโครงการพัฒนาอาชีพจากแผนปฏิบัติการสู่การปฏิบัติเพื่อให้มีทิศทางและขอบเขตการดำเนินงานที่ชัดเจน โครงการก็หมายถึงงานที่กำหนดจะทำในระยะหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาหรือตอบสนองความต้องการที่เกิดขึ้น โดยระบุว่าจะทำอะไรเมื่อไรเกิดความชัดเจนอย่างไรมีเหตุผล เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันครับ ในส่วนที่สองลักษณะของโครงการที่ดีนั้นจะต้องกำหนดรายละเอียดในโครงการให้ชัดเจนและมีความสัมพันธ์กันว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เท่าไหร่โครงการที่ดีสรุปเรื่องนี้ครับ สองที่หนึ่งการกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนและเข้าใจได้ง่าย ในสองที่สองสามารถนำไปปฏิบัติงานได้จริงไม่ว่าเป็นโครงการที่เลื่อนลอยหรือเพ้อฝันสวยหรูต่างๆตัวที่สามสอดคล้องกับสภาพความจริงทางสังคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจและการเมือง ตัวที่สี่มีรายละเอียดและสิ่งต่างๆเป็นองค์ประกอบของโครงการเช่น วิธีการปฏิบัติระยะเวลาที่แน่นอนตั้งเวลาเริ่มต้นเมื่อไหร่และสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่ ส่วนที่ห้าระบุทรัพยากรแหล่ง ทรัพยากรที่จำเป็นต้อง ต้องใช้อย่างชัดเจน ในส่วนที่หกผลที่คาดว่าจะได้รับ จะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายวัตถุประสงค์โครงการที่กำหนดไว้ ส่วนที่เจ็ดการเตรียมการเขียนโครงการ การประกอบอาชีพสามารถแบ่งออกเป็นอาชีพที่ประกอบการ กับอาชีพรับจ้าง ในส่วนที่แปดพิจารณาเรื่องการตลาดอาชีพที่ดำเนินการอยู่นั้น เป็นที่ต้องการของชุมชน ในส่วนที่ เก้า พิจารณาเรื่องการจัดการเป็นหัวใจสำคัญของการประกอบอาชีพอิสระ ในเรื่องที่ สอง ขั้นตอนการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพ หนึ่ง ข้อมูลที่นำมาได้กำหนดในโครงการพัฒนาอาชีพจะคล้ายกับการจัดการทำแผน แต่จะมีรายละเอียดของกิจกรรมมากกว่าข้อมูลจะเป็น อันนี้ได้แก่ หนึ่ง ความต้องการในการตลาดจะต้องมีการสำรวจนะครับ ความต้องการของชุมชนที่จะใช้เป็นแหล่งประกอบอาชีพ เช่นจำนวนประชากรในชุมชน การประกอบอาชีพมีฐานะอย่างไร รายได้ค่ารายได้เฉลี่ย ความเป็นอยู่ ความนิยมของสินค้าเพื่อทราบปริมาณความต้องการของทางตลาด ว่าผลิตสินค้าไปแล้วมีการคุ้มทุนหรือไม่ ส่วนที่สอง ความพร้อมในการประกอบอาชีพด้านต่างๆของอาชีพนั้น ว่ามีมากน้อยเพียงใด ด้านใดบ้าง ผู้ประกอบการมีความรู้พื้นฐานมากน้อยเพียงใด สถานที่จะต้องประกอบมีความสำคัญที่ต้องพิจารณา หนึ่ง ในด้านเงินทุน จะต้องใช้เงินทุนเท่าใดสำหรับอาชีพที่จะประกอบการ มีเงินทุนหรือยัง หากยังไม่มีจะต้องทำอย่างไร ที่ใด วัสดุอุปกรณ์ล่ะ จะต้องใช้อะไรบ้าง และมีหรือยัง หากยังไม่มีมีวิธีการจัดสรรหาอย่างไร แหล่งซื้อขายอยู่ที่ใด ผู้ร่วมงานจะต้องพิจารณา ผู้ร่วมงานว่าจะมีความจำเป็น ใช้มากน้อยกี่คน ใครบ้าง แต่ละคนมีความสามารถทางด้านใดบ้าง หรือควรมอบหมายงานใดๆให้รับผิดชอบครับ สองจุดสอง ข้อมูลเขียนโครงการการพัฒนาอาชีพ การให้ได้ข้อมูลเพื่อการเขียนโครงการพัฒนาอาชีพมีหลายวิธี ซึ่งผู้เรียนอาจใช้วิธีเดียวหรือหลายวิธีก็ได้ วิธีการเหล่านี้ได้แก่ จากเอกสารหนังสือได้แก่หนังสือทั่วไป หนังสือนี้ หนังสือรายปี หนังสืออ้างอิง หนังสือพิมพ์ เอกสารรายงาน สื่อทางไกล เช่น รายการทางโทรทัศน์ วิทยุ จากสื่อหน่วยงานต่างๆ สองจุดสอง ผู้รู้ในชุมชน เช่น ผู้นำในหมู่บ้าน ครูอาจารย์นักวิชาการ สองจุดสี่ การค้นสำรวจเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้อง เช่น สำรวจราคาสินค้า เราอาจสอบถามจากผู้ขาย สองจุดห้า การสังเกต เช่น สังเกตวิธีการขายของผู้ประกอบการ บางคนที่ทำให้สินค้าขายดี มีวิธีการอย่างไร สองจุดหก การสัมภาษณ์ใช้วิธีเพื่อให้ได้ข้อมูลที่รายละเอียด เช่น วิธีเทคนิค การทำขนมต่างๆ จะต้องใช้เวลาสัมภาษณ์แบบไรมากกว่าวิธีอื่นๆ ซึ่งจะต้องจดหัวข้อนะครับไปล่วงหน้าที่ครบถ้วนสมบูรณ์ การเขียนโครงการพัฒนาอาชีพเป็นการกำหนดรายละเอียด ในสิ่งที่ที่ทำอย่างมีความสำคัญเพื่อใช้ในการควบคุมการดำเนินงานอาชีพให้ดำเนินไปอย่างมีระบบ มีรายการที่ต้องจัดทำข้อมูลรายละเอียดอย่างนี้ หนึ่ง ชื่อโครงการจะต้องมีความชัดเจนเฉพาะเจาะจงเข้าใจง่าย เช่น โครงการเลี้ยงไก่ชน โครงการเลี้ยงไก่เนื้อ โครงการปลูกกล้วยอะไรต่างๆ หลักการและเหตุผล เป็นการนำเสนอข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงเหตุผลและความจำเป็น หรือความสำคัญและที่มาของโครงการนั้น วัตถุประสงค์ เป็นหัวข้อความที่แสดงถึงความต้องการ หรือผลของการกระทำสิ่งหนึ่ง สิ่งใดที่ชัดเจน สามารถปฏิบัติวัดและประเมินผลได้ โครงการหนึ่งอาจมีวัตถุประสงค์เพียงข้อเดียวหรือหลายข้อก็ได้ แล้วแต่ความเหมาะสมครับ สี่ เป้าหมาย เป็นการกำหนดผลโครงการไว้ล่วงหน้า ว่าดำเนินการงานโครงการนั้นไปแล้วได้ผลอะไรอย่างไร การกำหนดเป้าหมายจะต้องมีการกำหนดในสองลักษณะ คือ หนึ่ง เป้าหมายในเชิงปริมาณ เป็นการกำหนดผลงานในด้านปริมาณว่าจะได้กี่ชิ้น กี่คน กี่เล่ม กี่ชุด กี่ตำบล กี่แห่ง สอง เป้าหมายในเชิงคุณภาพ เป็นการกำหนดถึงคุณภาพของงานที่ระบุไว้ในเชิงปริมาณว่างานที่ได้จากโครงการนั้นดีอย่างไร มีคุณค่าอย่างไร เกิดประโยชน์อย่างไรบ้าง อันที่ห้า วิธีการดำเนินการเป็นการเขียนขั้นตอนรายละเอียด ภารกิจที่ต้องปฏิบัติเพื่อให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ดังนั้น ในการเขียนวิธีการดำเนินงานจึงควรคำนึงถึงประเด็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง จำแนกเป็นกิจกรรมย่อยหลายๆกิจกรรมเรียงตามลำดับตั้งแต่การเริ่มต้น การดำเนินงานจนกระทั่งเสร็จสิ้นโครงการให้ชัดเจน ส่วนที่สอง กิจกรรมแต่ละกิจกรรมจะต้องกำหนดระยะเวลา โดยกำหนดเป็นปฏิทินปฏิบัติงาน อันที่หก ระยะเวลาในการดำเนินงานโครงการกำหนดระยะเวลาดำเนินกิจกรรมตามโครงการให้ระบุเริ่มต้นกิจกรรมจนกระทั่งสิ้นสุด เช่น ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันที่เจ็ด งบประมาณค่าใช้จ่ายเพื่อให้เกิดความสมดุลหรือผลกำไรในการดำเนินงานอาชีพ แปด เครือข่ายหมายถึง หน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน กลุ่มบุคคล ชุมชน และแหล่งวิทยาการ ที่มีความที่มีความสำคัญในการร่วมส่งเสริมสนับสนุน ประสานงานเชื่อมโยง และเกื้อกูลกันในในการระบุเครือข่าย จึงต้องกำหนดให้ชัดเจน ว่ามีเครือข่ายหน่วยงานหรือบุคคลใดบ้าง ในส่วนที่เก้า การประเมินผล การรายงานผลโครงการ กำหนดจะประเมินผลโครงการนี้อย่างไร ด้วยวิธีการใด การประเมินโครงงานนี้ สามารถแบ่งเป็นสามระยะคือ หนึ่ง ระยะประเมินผลก่อนดำเนินโครงการ เป็นการตรวจสอบความพร้อมของปัจจัยต่างๆ ที่ต้องใช้ได้แก่เงินทุน วัสดุ อุปกรณ์แรงงานตลาด ระบบการจัดการความถนัดความสอดคล้องของอาชีพกับชุมชน เพื่อให้เกิดความสะดวก อันที่สองประเมินผลระหว่างการดำเนินโครงการเป็นการประเมิน ระหว่างการดำเนินงานเพื่อทราบความก้าวหน้าของงาน แนวโน้มความสำเร็จของโครงการ และมีอุปสรรคอะไรบ้างเพื่อหาวิธีแก้ไข ในส่วนที่สามประเมินผลเมื่อเสร็จสิ้นโครงการนั้นแล้ว เป็นการประเมินผลเพื่อ หาข้อสรุปเมื่อสิ้นโครงการแล้วว่า ประสบความประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์หรือไม่ และเป้าหมายอย่างไร เหตุใดมีปัญหาอย่างไร อุปสรรคอย่างไร และมีวิธีแก้อย่างไรครับ สิบ ผู้รับผิดชอบโครงโครงโครงงานนะครับ พัฒนาอาชีพกำหนดระบุชื่อ ผู้รับผิดชอบโครงการพัฒนาอาชีพให้ระบุ ว่ามีกี่คนใครบ้าง มีการรับผิดชอบการดำเนินงานในด้านใดของโครงการพัฒนาอาชีพนั้นๆ ข้อสิบเอ็ด ความสัมพันธ์กับโครงงานอื่น มีความสัมพันธ์กัน หรือมีความซ้ำซ้อนกันหรือไม่ ข้อสิบสอง ผลที่คาดคาดว่าจะได้รับนั้นเป็นการกำหนด ผลผลิตในด้านต่างๆ ที่จะก่อให้เกิด ทันทีเมื่อสิ้นสุดโครงการการพัฒนาอาชีพรวมถึงผลลัพธ์ในด้านต่างๆครับ ในเรื่องที่สี่ การตรวจสอบโครงการพัฒนาอาชีพ ให้ประสบความสำเร็จ การตรวจสอบเกิด การตรวจสอบติดตามโครงการ และการควบคุมโครงการนั้นเป็นระบบอย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจสอบโครงการหมายถึง กระบวนการวัดและกระบวนการตรวจสอบที่เป็นประจำได้แก่ ความพร้อมของทุน แรงงาน ตลาด การจัดการความถนัด การติดตามโครงการ การควบคุมโครงการในห้าด้านดังนี้ หนึ่ง การควบคุมทรัพยากร ได้แก่ การตรวจสอบว่ามีวัตถุประสงค์อุปกรณ์เครื่องมือ อาคารที่ดิน บุคลากรผู้ปฏิบัติงาน มีปริมาณลักษณะตามที่กำหนดไว้ในการปฏิบัติงานนั้น ข้อสอง การควบคุมกระบวนการปฏิบัติงานได้แก่ การตรวจสอบ การกำกับดูแลเทคนิค เครื่องจักรเครื่องมือ วิธีการปฏิบัติของบุคลากร ผู้ปฏิบัติให้ถูกต้อง ตรงตามหลักการที่กำหนดไว้ ข้อที่สาม การควบคุมผลการปฏิบัติงาน เป็นการจัดการโครงการผลผลิตได้ปริมาณตามกำหนดไว้ ตามคุณภาพ และตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้หรือไม่ ข้อสี่ การควบคุมด้านการเงินได้แก่ การควบคุมด้านรายจ่าย การควบคุมด้านงบประมาณ และด้านการบัญชี รายจ่ายของโครงการเป็นไปตามแผน และโครงการ สามารถทำให้เกิดผลผลิต ผลิตภัณฑ์ บริการตามวัตถุประสงค์ ข้อสิบห้า การควบคุมบุคลากร เป็นการควบคุมพฤติกรรม การปฏิบัติ งานของทีมโครงการให้เป็นไปตามวิธีการที่กำหนดไว้ครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเนื้อหาความรู้ที่ได้รับในครั้งนี้ ขอให้นักศึกษานะครับร่วมทำกิจกรรม แบบทดสอบท้ายบทด้วยนะครับ ครูก็หวังว่าทุกๆคน ที่จะได้รับความรู้ในวันนี้นะครับ ความเข้าใจในระดับหนึ่งหากนักศึกษามีข้อสงสัยประการใดก็สามารถทบทวนเพิ่มเติมจากหนังสือแบบเรียนรายวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพอชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองได้ สำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ